สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุออน ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุออนโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ คลิปที่แอดมินลงเมื่อเช้านะคะ ก็จะเกี่ยวกับงานเลี้ยงของวิกตอรินาฮิเมจิและเปิดตัวชุดแข่งใหม่ในฤดูกาลนี้ ที่สีสันสดใสนะคะ น่ารัก signature ของทีมมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้า เพราะว่าได้ข้อมูลใหม่ๆนะคะ มาจากสื่อของญี่ปุ่นค่ะ โดยงานเลี้ยงที่จัดขึ้นนะคะ เป็นปาร์ตี้ส่งท้ายลีกเก่าต้อนรับลีกใหม่ เอส วี League ที่จะเริ่มแข่งขันในเดือนตุลาคม บรรยากาศในงานนะคะ ก็มีทั้งสปอนเซอร์ และผู้สนับสนุนของทีมมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ มีการแนะนำผู้เล่นต่างชาติทั้ง สาม คน ไม่ว่าจะเป็นมินจาออตมาจิตนะคะ บอลเร็วจากทีมชาติเซอร์เบีย อานาลุยซาโรดิเกอร์นะคะ หัวเสาจากบราซิล และบุมบิมชัชชุออนโมกศรีค่ะ หัวเสาจากทีมชาติไทย ซึ่งฤดูกาลที่แล้วนะคะ ก็เล่นให้กับวิกตอรินาฮิเมจิมาแล้วหนึ่งฤดูกาลค่ะ ซึ่งในงานนะคะก็จะพูดถึงชัยชนะของวิกตอรินาฮิเมจิกับดิวิชั่นสองที่ผ่านมาชนะ สิบเก้า นัดรวดค่ะ มีการประกาศแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ นั่นก็คือกัปตันมิกะชิบาตะ มือเซตเบอร์ ห้า ของทีม กัปตันนะคะมากประสบการณ์ เคยเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น รวมถึงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็เคยเล่นให้กับลีกฝรั่งเศส ซึ่งกัปตันนะคะชิบาตะเนี่ยได้ให้คำมั่นว่าวิกตอรินาฮิเมจิของเราได้ตั้งเป้าหมายที่จะเป็นแชมป์แรกของ เอส วี League มันไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่เรานะคะจะมุ่งมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนของทีมค่ะ ซึ่งแอดมินนะคะแปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษ มันแปลออกมาเป็นคำว่า First Queen นะคะ ราชินีองค์แรก ก็จะแนวแนวแชมป์แรกนั่นเองค่ะ ซึ่งแอดมินนะคะก็ไปเสาะแสวงหาคลิปบรรยากาศในงานมาได้นิดๆหน่อยๆ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างคะ เป้าหมายทีมชัดเจน มุ่งมั่นตั้งใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โค้ชนะคะก็ต่างชาติ อดีตโค้ชวอลเลย์บอลทีมชาติเนเธอร์แลนด์ นักกีฬาแต่ละคนนะคะก็ตัวเป้งๆ ต่างชาติเต็มสตรีม สาม คนค่ะ ทีมชาติทั้งนั้น และยังมีทีมชาติญี่ปุ่นอีก สอง คน ส่วนคนอื่นๆนะคะ บอกเลยฝีมือก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ดังนั้นนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ ที่วิกตอรินาฮิเมจิจะคว้าแชมป์แรกของ เอส วี League เช่นกัน เอาใจช่วยบุ๋มบิ๋มและผองเพื่อนนะคะ กับนัดแรกค่ะ สิบสอง ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีเวลาไทย พบกับสายเลือดทีมชาติไทย อย่างแนนทัดดาวและนุกนิกณัฐนิชา เยือนถิ่นนะคะ พี เอฟ ยู Blue Cat ค่ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ